กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ่อมสร้าง Life Story นะครับผม วันนี้นะครับเราจะพานะครับท่านผู้ชมนะครับมาทำอ่า backdrop นะครับผมนะง่ายๆนะครับด้วยไม้พาเลทนะครับ อ่าหลังจากที่เรานะครับรื้อไม้พาเลทเสร็จแล้วนะครับ มาตี นะครับตีเป็นแผ่นเป็นแผงแบบนี้นะครับ ผมตีเรียงๆกันนะครับแล้วใช้ปืนลมนะครับยิงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มาทำการนะครับยึดโครงนะครับ ด้านหลังด้วยเหล็กกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นทำงานนะครับ เฉพาะคราวนะครับ ผมไม่ได้ถาวรนะครับผม backdrop ตัวนี้ ก็ใช้ในงานกิจกรรมสั้นๆนะครับ ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ก็ไม่ได้ ระยะยาวอะไรมากมายนะครับผมโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็มาทำการนะครับทำสีนะครับ สีโอ๊กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีโอ๊กเหลืองนะครับ ออกอ่อนๆโทนอ่อนนิดนึงนะครับผม ไม่ได้โอ๊กแดงหรือว่าเข้มนะครับ โอเคนะครับ เราก็ทาให้ทั่วนะครับ สีไม้พาเลทที่เป็นไม้ยางนะครับ พอทาสีโอ๊กไปนะครับ ความรู้สึกเหมือน อ่าไม้สักนะครับ มันจะก็จะออกแบบไม้สักเหมือนสักทองนะครับผมเนี่ย สีโอ๊กตัวนี้นะครับของวุฒอ่าอะไรเนี่ย โซโดลินนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการวาดแบบนะครับ วาดแบบตัวหนังสือนะครับ ที่เราทำการออกแบบไปแล้วนะครับ อันนี้วาดมือนะครับ ไม่ได้เขียนแบบอะไรมากอ่าเลยนะครับผม แล้วก็ใช้จิ๊กซอว์นะครับ ในการตัด เล็มนะครับ ผมเข้าตัดตามซอกตามมุมนะครับ ให้มันออกมาเป็นตัวหนังสือ นะครับ ก็จะเร็วนิดนึงนะครับ งานจิ๊กซอว์นะครับ แต่ความละเอียดก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ อยู่ที่การปรับตั้งใบเลื่อย แล้วก็ความเร็วรอบของใบด้วยนะครับ ของเครื่องด้วยนะครับ ในในการตัดนะครับในการใช้งานของจิ๊กซอว์นะครับผม เพื่อให้งานออกมา ได้เนียนนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ หลังจากที่ทำการตัดออกมาแล้วนะครับ ก็ควรจะมีการใช้กระดาษทรายนะครับ ในการขัดแต่ง ให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผมหลังจากที่ตัดแล้วก็ขัดออกมาแล้วนะครับผมเราก็มาทำการนะครับทำสีนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำอะคริลิกนะครับผม นะ ก็จะ ทาง่ายนะครับ แห้งเร็ว ถ้าเป็นสีน้ำมันเนี่ยมันก็จะไม่ทันการไม่การไม่ทันใช้งานนะครับ ต้องใช้เวลา ในการแห้งเป็นหลายชั่วโมงนะครับ ส่วนสีน้ำอะคริลิกเนี่ยพอเราทาปุ๊บนะครับ มันก็จะ ใช้เวลาในการแห้งค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ แป๊บเดียวก็แห้งนะครับผมประมาณสัก ห้าห้าถึงห้านาทีสิบนาทีเนี่ยก็แห้งแล้วนะครับ สามารถทับรอบสองได้นะครับ แล้วก็ ทันการใช้งานเราได้นะครับผม ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย นี่นะครับ เราก็ทำการทาแล้วก็ตากแดดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็มาทับรอบสองอีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะออกมาสวยงามสวยหรูนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการติดตั้งนะครับผมเรียงตัวอักษรนะครับที่เราต้องการนะครับผมตามแบบที่เราวาดไว้นะครับผมแล้วก็ใช้แม็กลมนะครับ ในการยิงแล้วก็ยึดนะครับ นี่แม็กลมก็ใช้เป็นแม็กขาเดียวนะครับ ยิงอัด นะครับ ประคองไว้นะครับผม จะให้ดีนะครับ ก็เป็น F F สิบห้า F ยี่สิบ ก็ได้นะครับผม แต่ถ้า F สามสิบ มันก็จะทะลุเข้าไปข้างหลังนะครับ เอาแค่ ทะลุความความหนาของอ่าไม้ที่นำมาใช้เป็นตัวอักษรนะครับ เล็กน้อยนะครับ เพียงเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับผม ก็จัดเรียงตามที่ ต้องการได้เลยนะครับ ก็การเลือกสีพื้นหลังกับสีตัวอักษรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับนะครับ ก็สีที่เราใช้นะครับก็จะเป็นสีสักทองแบบนี้นะครับ สีโอ๊กตัด ไม้พาเลทออกเป็นสักทองแบบนี้นะครับ แล้วก็สีตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีขาวแบบนี้กับสีแดงนะครับ มันก็จะตัดออกกันแบบสวยงามเลยนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ คืองานลักษณะแบบนี้เนี่ยครับก็เหมาะสำหรับนะครับในการตกแต่งร้านกาแฟนะครับ งานแต่งหรือว่าอะไรชั่วคราวแบบนี้ก็ได้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับผมพอเราเอามาติดตั้งตรงหน้างานแล้วนะครับผมพื้นหลังที่เป็นหญ้าสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับที่เป็น ป่าแล้วครับนะครับต้นไม้ประดับอะไรต่างๆเนี่ยก็สวยงามไปอีกแบบนึงเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ